ที่สมาคมโหรตั้งแต่ปี 2530 ต้นๆนะ สมาคมโหรในประเทศไทยเนี่ย คือฤกษ์เนี่ยณวันเนี่ยมันได้แค่ดาวแต่เวลาฤกษ์เหมือนเด็กคลอด ไอ้นี่นะฤกษ์เหมือนเด็กคนหนึ่งคลอดเด็กคนนี้มีสิทธิ์จะไปเป็นโจรเศรษฐีลูกเศรษฐีลูกคนจนได้หมดเลยใช่ไหม ทีนี้เวลาเราจะหาฤกษ์เนี่ยฤกษ์บวช ไม่จำเป็นเพราะจะเข้าสู่ศีลธรรมฤกษ์สึกสำคัญสุดเพราะมันต้องสึกมาทำหากิน อย่างเงี้ยฤกษ์พระกิ่งเนี่ยจะเทใหม่นะอันนี้คือพระกิ่งบูชาไอ้ที่เป็นที่จะเอาให้เป็นพระกิ่งห้อยคอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคุณศรีสุรินทร์เขาเสร็จหมดแล้วอันนี้พิเศษนะก็ผมก็มาร่วมบุญเนี่ยเพราะเราเอาชนวนคือผมเป็นคนศรัทธาว่า ถ้าเรามีทองคำ เงิน เดี๋ยวเราตายเอาไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราเอาทองคำไปใส่หล่อพระเนี่ยชีวิตเนี่ยใช้ทองคำแท้ๆเนี่ยหล่อพระมาเรา 2,000 กว่าบาทนะคือหลอมไปเลยแล้วถามว่าจากนี้สืบไปเมื่อหน้าใครได้ไหว้พระนี้ เป็นมหามงคลในข้าพเจ้าจะอยู่ภพภูมิใดก็ตามทีได้บุญด้วยเป็นมงคลพรที่เขาอธิษฐานได้ด้วยคืออธิษฐานไปตลอดเพราะนั้นที่เอามาให้เนี่ยมีทองคำมีเงินหมดแล้วฤกษ์ที่หาให้เนี่ยนะ ลัคนาดวงฤกษ์วันที่22ใช่ไหม กุมภาพันธ์ 266 เวลา 9:09 น.นะท่านประธานจุดธูปเทียนเหมือนกับเด็กคลอดพุทธออกมานะมันมีดาวทำมุมนี้นะลัคนาดวงฤกษ์อยู่ราศีมีนดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีในรอบ12 ปีแปลว่ามั่นคงนะเกษตรแปลว่ามั่นคงราหูได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนำหน้าดวงชะตาและปฐมวัยในวัย8 ปี 4 เดือนแรกนะที่เริ่มต้นคลอดเริ่มต้นเกิดเนี่ยของพระกิ่งชุดนี้มงคลชุดนี้นะ ตกวัยราหู ราหูเป็นสีตามทักษะแปลว่าดังตั้งแต่เริ่มต้นสร้างหมดตั้งแต่เริ่มต้นสร้างแพงตั้งแต่เริ่มต้นสร้างอันนี้ฟันธงและที่สำคัญเลยพระกิ่งชุดนี้มันไม่ใช่แค่เป็นพระกิ่งนะมันจะนำมาซึ่งความจะราหูนี่นะ การเมืองบันเทิงมายา ปากท้องไม่ได้หมดเลยราหูคือเงาของโลกกิเลสโลภะโทสะโมหะนะแต่ขอให้มันเป็นไปในทางดีเพราะนั้น เด่นมากตอนนี้ราหูโคจรเข้าราศีเมษเป็นเทวีโชคเป็นน้องๆราชาโชคนะ มีความหมายว่าราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหามาเอง ศรีสุรินทร์จะมีประสบความสำเร็จมาก จะเป็นที่รู้จักแล้วก็จะเนื้อหอมเป็นพิเศษแล้วก็จะปวดกระบาลต่อไปเพราะว่า ขอผู้คนก็อยากจะขอบูชาให้ได้เอานี้แหละเตรียมตัวได้จากนี้จะเริ่มปวดหัวแล้วนะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็จะดังมากราคาก็จะไปไกลมาก ไอ้ราคาเนี่ยเอาเถิดมันเป็นเรื่องของคนศรัทธา พ่ออาจารย์เคยพูดเสมอว่า ขอให้บุญก็ได้ไส้ก็เต็มอย่าบุญได้แล้วไส้ขาดอันนั้นลำบากนะนี่เป็นคำของคุณลุงสมรนะเป็นคำของครูเทียมวัดกษัตราบอกเอ้ย บุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะ ต่อมา ในดวงฤกษ์นี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่ายิ่งหลัง 19 เมษา ดาวเจ้าการดวงฤกษ์เหมือนประจำตัวเนี่ยโคจรเป็นราชาโชคในรอบ 12 ปีโอ้โห ยิ่งเด่นเพราะนั้นเดี๋ยวเลิกเสกให้เป็นฤกษ์ราศีกรกฎเพชฌฆาตฤกษ์มาเด็ดขาด ไม่มีทางจะไม่เป็นไปตามฤกษ์แรกเนี่ยให้ฤกษ์สองฤกษ์นะฤกษ์บวงสรวงเททองแล้วก็ฤกษ์มหาพุทธาภิเษกอันฤกษ์นั้นคือเพชฌฆาตฤกษ์ดาบเดียวจบโอ้โหนี่ วันนี้ไปจัดการให้เรียบร้อยขอให้กิจทุกอย่างเมื่อบรมครูสอนให้ข้ารู้คดีทางโหรและให้มีชื่อเสียงมีคนยอมรับก็ขอให้สิ่งที่ดูด้วยกุศลและจิตกุศลและเจตนาเพราะเขาไม่ได้ว่าจ้างเพราะอยากมากราบ ในที่ของหลวงปู่ดุล เพราะศรัทธาเพราะผมเองนั้นไม่ได้รู้จักคุณตีแต่รู้จักอาจารย์อารามอมรดิตอดีตนายกสมาคมแพทย์แผนไทยท่านบอกคุณรักผมมอบพระกิ่งจอมสุรินทร์ให้องค์หนึ่งมานานแล้วนะ แกมีเหมือนมีส่วนร่วมเมื่อครั้งกันนูนนะอาจารย์อารามเนี่ยอาจารย์อารามกับอาจารย์ชอบกันนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นมงคลโอกาสอันนี้เป็นมงคลชัยอาจารย์สร้างพระสร้างเทพมาทุกทิศเพราะหวังบุญเพราะคิดว่าอายุ 48 จะตายจึงรีบสร้างคนกลัวตายอ่ะกลัวไม่มีบุญ ขอให้มงคลบุญสร้างในทุกทิศสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์ซื้อที่ดินถวายวัดแบบทำแบบบ้านดีเดือดบุญทั้งหลายทั้งมวลจงสำเร็จแก่ท่านประธานนะครับที่ต้อยจงสำเร็จแก่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองท่านที่ผู้มาเกี่ยวข้อง จงสำเร็จแก่คุณศรีสุรินทร์คณะกรรมการจงสำเร็จผู้ร่วมบุญร่วมสร้างจงสำเร็จแก่ท่านผู้มีส่วนช่วยงานทุกคนทุกท่านในบุญที่ผมได้มีส่วนและมีกำลังตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมีบุญที่มีครูบาอาจารย์อย่างพระครูบาเจ้าเทืองนางสถิโรวัดบ้านเด่นมีบุญอย่างที่มีครูบาอาจารย์อย่างพ่อบุญมาวัดผาเกิ้งเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานมีครูบาอาจารย์อย่างหลวงตาสิริสสิริวัดถ้ำแดงผานิมิตรขอนแก่นมีครูบาอาจารย์ในทุกสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านจงมีความเจริญเจริญสืบไปในทางโลกและทางธรรมจากนี้เถิด
สาธุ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  เป็นบุญวาสนามากๆเลยวันนี้ได้เจออาจารย์ลักษณ์นะคะ